อ้าวสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างรถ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  อย่างนี้เลยนะครับโอเค มาสร้างใกล้ๆกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกก็คือบล็อกอะไรก็ได้หรือเป็นแบบ <coughs> เอามาให้มันเป็นล้อนะครับ เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่ะ เนี้ยอ่าวางอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย ขุดมา วางเงี้ยโอเคแล้วก็ ให้วางมาอย่างนี้ครับ วางลายรูปทรงอย่างนี้แล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ อ่า เราอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง sticky piston ล่ะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงครับอ่าขุด ไปก่อนขยับหนึ่งครั้ง แล้วก็ขุดอีกยังไม่ขยับครับอ่า แล้วก็ได้มาลักษณะนี้ก็เอาขึ้นเลยครับ อ่าแล้วก็แบบนี้ครับ แล้วขั้นตอนต่อไป ก็ ต่อไป ให้ <coughs> ให้ทำอย่างนี้ แล้ววิธีสตาร์ทเครื่องก็ ง่ายๆครับ เพียงแค่มาอยู่ปุ๊บปั๊บไปแล้วครับอ๋อเฟี้ยวฟ้าว ความ skin ใหม่ครับโอ้โห อย่างเฟี้ยว เป็นไงครับ ผมรับแต่งกินนะ ใครอยากได้ก็บอกได้ครับ ดูครับข้างหลังครับโอ้ ตูดโผล่เลยทีเดียวครับ พันคอด้วย <coughs> ผมลงสีนะ แล้ววิธีหยุดรถก็ง่ายๆเลยครับปั๊บขุด สตาร์ทปึ๊บ หยุด แล้วก็มาไกลเลยทีเดียว <coughs> โอเค ถ้างั้น เออเดี๋ยวนี้ผมไม่มีเวลาว่างตัดต่อนะครับก็เลยอาจจะไม่มี intro ครับไม่มี intro มันก็คงดีแล้วนะ สำหรับคนดูคงไม่ชอบ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ คง มีไว้เพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบาย